หรือว่า
โอ้โห โห
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับเนี่ย
คือวันนี้เราถ่ายซีรีส์กันอยู่ที่เขาใหญ่นะครับผมเราก็เลยแบบรู้สึกว่า เราไม่อยากกลับกรุงเทพแล้วเพราะตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
น่าจะ 3 ทุ่มกว่าแล้ว
3 ทุ่มกว่าแล้ว
เฮ้ยเขาสคริปต์ไปเขียนว่าตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
นี่ก็ตีหนึ่งแล้วนะ
นี่ก็ตีหนึ่งแล้ว
ใช่ เนี่ยนาฬิกากบบอกว่าตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว
ขับกลับกรุงเทพไม่ไหวปะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเราถ่ายซีรีส์กันอยู่ที่จูปิเตอร์ เทวี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอนกันที่จูปิเตอร์เทวี เราไปสำรวจห้องกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์หลัก
แล้ว ใช่คือต้องบอกเลยว่าที่จูปิเตอร์เทวีเนี่ยสวยมากๆคือเป็นแบบการแต่งแบบสไตล์โรมันแล้วก็มีหลายตึกมีหลายแบบเลยซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจัดให้เรา
จัดให้เรา
ห้องใหญ่ที่
เอาออกซิเจนไหมครับ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโทษโทษอย่า
โอ้
ห้องใหญ่ที่สุด
ที่สุด
อ่ะ เราไปดูโซนแรกกันก่อนเลยดีกว่า
ไปดูโซนแรก
เฮ้ยนี่
ทางนี้ตลกเล่นมุกเล่นมุก
ตั้งใจ เอ้ย
โหแล้วเนี่ยเอาจริงๆนอนได้หมดเลยเนี่ย ซึ่งที่จริง
ตรงกลางไม่ได้ตรงกลางไม่ได้
ซึ่งที่เนี่ยห้องใหญ่นะครับบอกเลยว่ารับได้จุสูงสุดถึง
ถึง
เฮ้ย
เนี่ยเราแทรกแซงอะ เรามีทั้งหมดจุถึง80คนอะไรอะ8คน
8 คน
เฮ้ยอะไรก็งง
โอ้โหเพราะฉะนั้นเราอยู่กัน5 คนก็สบายเลยดิ
สบาย
ใช่แต่นี่คนอาจจะงงว่า นอนไง มีห้องลับ
มีห้องลับด้วย
รับแขกอยู่ตรงนี้
ไปแล้ว
ไปกันโซนต่อไปไหม
ไป เตียงนุ่มมาก
เดี๋ยวเขาบอกว่าห้องน้ำตรงนี้เซ็กซี่มาก
เดี๋ยวเรารีวิวพร้อมกันได้เลยเดี๋ยวดูออนตวน
โอเค
เอาตัวอยู่ในนี้
ดูนะ
เดี๋ยวเราไปห้องรับแขก
ไม่เชื่อว่าเซ็กซี่
เดี๋ยวเราไปห้องรับแขก
ฟังวิวพี่อองตวน
ไปก็
ไปคิดเลยนะ
ไปอื้อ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 
ไปเออ
ก็มานั่ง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 
อ่ะ
มานั่งมานั่ง
คือเอาจริงนะ ไม่เหงาอะไม่เหงานะเพื่อนไม่เหงานะ
เพื่อนเรา
ไม่เหงาเลย
คือ สมมุติอยากจะปาร์ตี้กันแต่เพื่อนอยากมีส่วนร่วมแต่ปวด ก็สามารถไปนั่ง อื้อได้แล้วก็คุยกับเพื่อนได้เฮ้ยมึงเป็นไงว่าไง
เออ โอเค
แต่ว่าจริงๆมันปิดได้จริงมันปิดได้
จริงๆมันปิดได้ไหนปิดให้ดูหน่อยไหนหายไป
แต่ปิดไปแค่นี้พอครึ่งเดียว
โอเค
เขาไม่เห็นมันก็ไม่เขินแล้ว
จริงแต่เราเห็น
เขาปิดครึ่งเดียว
โอเคเราออกมาข้างนอกกัน
ไป แล้วก็นี่ก็เป็นโซนมีเดี๋ยวมีบาร์เคาน์เตอร์ด้วย เสี่ยวท่าอย่างบาร์ยินดีต้อนรับครับ
ครับผมขอเป็นน้ำกีวีผสมม็อกเทลผสม
ไม่มีอยากกินอะไรอ่ะหรือจะดื่มน้ำดื่มคอมบูชา
แต่ก่อนไปคอมบูชาผมไปดูห้องนอนดีกว่า
ไปเหรอ
ไปดูห้องนอน
เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันฮะ
โอเค เฮ้ยสวยจัง
ยัง
อ๋อยังไม่ได้เปิด
ไปประตูไหนก่อนดี
ไปประตูนี้ก่อนดีกว่า
หนึ่ง
มีใครอยู่ไหมครับ
สองสามเฮ้ย อุ้ยอยู่ดีๆก็มาตรงนี้อ่ะ
โอ้ my god ทดสอบความนุ่ม
ทดสอบความนุ่มที่สอง
เดี๋ยวใจเย็น
ทดสอบความนุ่มที่สาม
โอ้ยนุ่มจริงนุ่มมาก
เฮ้ยแต่มันนุ่มจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงไม่ให้กันเหรอ
จากกุจี
เบลไป
มึงไปก่อน
ไป
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ
ผมจะให้พวกคุณมาเป็นบริกรผมครับ
อ๋อ แล้วพวกเราก็มาแล้วในการเป็นบริไก่ เฮ้ยบริกุ้งเฮ้ยบริกิ่ง
บริกร
เฮ้ยถูกแล้ว
ที
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็เลยอาบน้ำเลยดีกว่า
มันไม่เหมือนที่คุยกันวะ
อันเนี้ยมุกไม่ล็อกเขาเรียกหา
อันนี้อะไรอ่ะไอ้บอยเหรอ
ดูก่อน ก็ ห้องนี้เป็นห้องไฮไลท์นะครับอีกห้องหนึ่งของทางจูปิเตอร์เลย จริงๆต้องบอกว่าเขามี จากุชี่ทุกห้อง แต่มันจะมีทั้งแบบว่าเป็นอ่างแล้วก็เป็นอันใหญ่ แต่ว่ามีแบบจากุชี่แบบกดแล้วก็มี bombastic side eye ตลอดเลย
Bombastic side eye
บาสบอม
เอาล่ะ
เล่าเหตุการณ์
กรุงเทพธนบุรีอย่าลืมเข้าผมนะครับผมมา ที่ไหนก็ได้นะครับ
เล่าเหตุการณ์เมื่อกลางวันเป็นไง
เมื่อกลางวันก็คือแบบเราจะมี scene night ใช่ไหมนี่ก็ว่างนี่ก็ว่างนี่ก็ว่างก็เลยชวนกันขึ้นไปนอนอีกตึกนึงใช่ไหมเราก็นอนไปเราก็ลืมไงเพราะเราถมผมไว้ ไม่ออกมาเราถมแบบเป็นหนักมาก โอ้โหประมาณนี้ใช่ไหมเราก็นอนไปเลยเอกเนกเลยร้อน ตื่นมาโอ้เป็นดวงเลยตอนแรกตกใจนึกว่าสิ่งลี้ลับ แบบประมาณว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไหว้ก่อนหรือเปล่า เราไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาหัวปุ๊บอ้าวเล็บดำอีก ก็เลยแบบอ๋อโอเคลืมตัดผม
ไม่ใช่สิ่งนี้หรอ
ใช่ใช่ครับ ขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ถ้า ผมซักเองก็ได้
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าที่นี่เขามีพนักงานที่บริการดีอยู่แล้ว
อยู่เป็น
บริการดีเขาบอกถ้าใครที่อยากมาเที่ยวนะครับผมที่จูปิเตอร์เทวีนะครับผมก็มาได้ที่เขาใหญ่นะครับแล้วบอกเลยว่าวิวสวยมากๆวิวสวยจริง
ใช่ จริง
มากสระว่ายน้ำใหญ่มาก
สระว่ายน้ำมีทั้งหมด4
สี่สระโปรโมชั่นแบบว่ากาแฟยามบ่าย กาแฟยามเช้าให้ไปถ่ายรูปกับสระว่ายน้ำมีคอนเทนต์ให้ถ่ายมีมุมสวยๆเยอะแน่นอน ใครมาที่นี่ก็คือคุ้ม
สวยไม่สวยดูกันในซีรีส์พวกเรา
ใช่
โอ้
ซึ่งวันนี้ดูก็คือนู่นตอน8
ก็ดูเสร็จก็มาเที่ยวกันได้
มาเปิดซีรีส์ดูได้เพราะทีวีใหญ่มาก
ไม่ทีวีไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะ
ทำไมฮะ
เตียงด้วย
เออ
เตียงใหญ่จริงๆ คือมันคือ5 ฟุต 5 ฟุตต่อกัน
ใช่
เนี่ยวันนี้เราจะนอนกันที่นี่ก่อนที่จูปิเตอร์ทีวีนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ใช่
ที่ไหนอย่างไรเจอกันนะครับผม
แล้วเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตไปแบบว่า
สระผมให้
สระผมสระผมไม่แล้วสระเลยสระเลยสระเลยมา เดี๋ยวเราขอสระผมลาไปสระเลย ไม่มีสระเลย ไม่มีสดๆเลย
สำหรับผลิตภัณฑ์นะฮะแชมพูที่อยากเข้า
เอออ่ะ
แชมพูที่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปด้วย
จะสระด้วยอันนี้เหรอ
เฮ้ยเลยนะ
เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยการสระผมนะฮะก็เดี๋ยวโชว์ไปเลยว่ามันดีขนาดไหนวันนี้ ยังไงฮะ
เอาเงิน
อ่ะไป
โอเค
ไปฮะ
เดี๋ยวนะเวลาสระผมอะเขามีช่วงเว้นน้ำนะ
จริงเหรอ อ๋อไป กินบ้าน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงสระให้เสร็จด้วย
ไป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 ทุกคนไปเสร็จแล้วไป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 บายบาย
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วบายบาย
ไปแล้วไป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 
โอ้ไปโอ้ไป
ไป
บาย
ได้
ไป
Are you ready?
โอเคครับ Good morning ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จูปิเตอร์เทวีตอนเช้าหิวข้าวมากๆ แต่บรรยากาศคืออาหารคือน่ากินสุด
คือต้องบอกว่าที่นี่จูปิเตอร์นะครับมีอาหารให้สั่งเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานหรือว่าเป็น breakfast ใช่ไหมและนี่ก็เป็นแบบตัวอย่างเพราะว่าที่นี่เขามีเชฟด้วย
ๆมีเชฟเบคอนเขาทำเอง
หิวยัง หิวยัง ลุยเลยไหม
ลุยเลย
ลุยเลยไหม
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรากินอ่ะเราถ่ายรูปกันสักรูปปะเออเราเซลฟี่กันดีกว่าให้พี่เงินเซลฟี่ให้หน่อย เอ๊ ถ่ายรูปเสร็จแล้วกินได้ กินเลยอ่ะลุย บูชีส ใช่ นี่แล้วก็ใส่ บลูชีส จริงอะโวคาโดนี่ดีนะมีประโยชน์ต้านความแก่ อ้าว
ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดไผ่เงินโชตินาราม
โชตะ
โชตนารามนะครับผม
เนี่ยไม่รู้เลย
บางคอแหลม จังหวัดกรุงเทพมหานคร นี่ AI ปรับตา
อ๋อเอามุกไปเล่นเลย
AI ปรับตา
เอามุกไปเล่นเลยโอเค
แล้ววันนี้พี่อู๋พาผมมาที่วัดทำไม
เพราะว่าเนื่องจากการซีรีส์เราใกล้ on แล้วรถ
ซีรีส์รักไม่รู้ภาษา
ใช่ครับพี่ก็เลยพารถเนี่ยมาไหว้พระทำบุญแบบว่าสร้างบุญทำให้เส้นทางของเราเนี่ยไปได้ข้างหน้าอย่างลุล่วงไม่มีอะไรมาขวางกัน
สาธุนี่เหมือนได้พรจากพระแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับวันนี้ก็ได้พรเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยกูเล่นขนาดนี้เราไม่ส่งแล้วมองอะไรเมื่อกี้กูเล่นมุกมองไปไหนอ่ะไม่มีเลย
ไปไหนอะพี่มองไปไหนอะ
เส้นทางของเราไง
อ๋อเส้นทางของเรา
โอ้ตายเดี๋ยวกูเล่นใหม่เอาไหม
โอเคเลย ไม่ทันด้วยที
วันนี้พี่ก็เลยพาออฟโรดเนี่ยมาทำบุญนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปพาทัวร์ทำบุญที่วัดเนี่ยเราต้องตอบให้ถูกก่อนว่าในตัวพี่เนี่ยตอนนี้มีอะไรพิเศษกว่าเดิมไหมปกติเนี่ย
ครับ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า
君の虜になってしまう
อ๋อกินเยอะขึ้น
กินเฮ้ย
ไม่จากเพิ่งตื่น
ไม่ใช่เพิ่งตื่นนอนเต็มอิ่มนี่ไงเห็นแล้วกระเป๋า Devi Smart Casual
เฮ้ย วันนี้อูโรส closefriend ขอนำเสนอกระเป๋า Devi Smart Casual กระเป๋าเท่สะพายข้างแบบ smart casual เท่แบบตะโกนน้ำหนักเบาเข้ากับทุกลุคใส่ของกระจุกกระจิกได้มีกระเป๋าถึง3ช่องช่องหลักมีซิปถึง2ตัวจะถนัดซ้ายถนัดขวาก็ใส่ได้เท่แบบ smart casual แบบเดวี่เลย
ใครฟังทันทางนี้ผมขอไม่ทันก่อนแล้วคนหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากรู้ ก็กลับไปจะได้รู้ว่ามันมีดียังไงบ้างเฮ้ยแต่ที่พี่พูดมาเมื่อกี้อะ
ทำไม มันมีกี่สี
ไม่สน
มันมีกี่สี
รู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
มันมีกี่สี
ผมจำได้แป๊บนึงมาบอก
เขา วัด
ผมไม่สนเพราะว่ามันดีอยู่แล้วแต่ว่ามันเท่มากเลยเนี่ยมันมีทั้งหมด
ไม่ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนลุค
เปลี่ยน
มันมีกี่สี
มันมีทั้งหมด3สีนี่ก็มีสีดำสีเทาแล้วก็สี red pepper
ยังไม่สำรวมอีก
แต่ว่าถ้าผมอยากได้อะพี่อู๋ต้องทำยังไงครับ
ถ้าใครอยากได้นะรถทัก inbox เข้าไปที่เพจเดวี่
อ๋อแล้วสวยแบบนี้มีโปรโมชั่นไหมพี่
อัพโหลด วันนี้เพื่อแฟนๆอู๋โรส closefriend เนี่ย
ยังไง
เดวี่เขาจัดให้นะฮะราคาพิเศษ890 บาทและส่งฟรีทั่ว
ประเทศส่งฟรีราคา890 บาท
ประเทศ
โหพี่สวยขนาดนี้ต้องไปสั่งแล้ว โหพี่อูวันนี้เนี่ยพี่อูพาผมมาวัดใช่ป่ะแล้วผมก็ทายถูกด้วยว่าพี่อ่ะมีของพิเศษอะไรในตัว ทีเนี้ยผมขออย่างหนึ่งได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ผมขอพาเพื่อนมาด้วยได้ไหมอ่ะจะได้มาสร้างสีสันในอู๋โรส closefriend EP นี้ไง
จริงปะเนี่ยใครเนี่ย
จริงเพื่อนจริงๆ
ใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้แท็ก แทงวันนี้เร็ว
เอ้ย
นี่งานการไม่ทำนี่มาวัดเหรอแล้วใครเฝ้าร้าน
ให้เจโบกี้
โอเคไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเอาไปเลยกระเป๋าคนละใบ
โอเคผมกลับแล้วได้กระเป๋าแล้ว
โอเค
อ๋อไม่มีใครห้ามเลยอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งไป
อยู่ก่อนโอเค
อย่าเพิ่งไปนะไหว้พระก่อน
ให้พี่อู๋พาเลยดีกว่า
โอเคฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปไหว้พระเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีที่ไหว้ที่แบบหลักๆเลยมี3องค์นะฮะก็อย่างแรกนั่นก็คือพระแม่รัศมีพระพิฆเนศแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่วัดไผ่เงินโชตนารามเนี่ยใครอยากมาไหว้ตามพวกเราก็มากันได้
ครับ
คือง่ายๆเลยอยู่ที่บางคอแหลมนะกรุงเทพมหานคร
AI ทำงานด้วยนะ
เขามี AI หรือเขามี AI
โอเคอ่ะไปงั้นเราไปไหว้พระกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไหว้พระนะครับเราก็ต้องไปเบิกดอกไม้ก่อนซึ่งจริงๆเนี่ยเบิกใช้คำว่า
ไปทำบุญ
ใช้คำว่า
ไปอะไรเขาว่าอะไร
ซื้อดอกไม้มาถวายซื้อมาเพื่อบูชาซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความหมายไม่เหมือนกันด้วย
ครับไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยต้อง moonwalk ไป
Are you ready?
ตอนนี้เราก็ได้ของไหว้กันมาแล้วเรียบร้อย
ของสักการะนะครับก็
ครับ
ของผมก็จะมีนี่ตะกร้าเป็นชุดนะเป็นชุดเซตดอกบัวแล้วก็มีข้าวสารหลายสีแล้วก็มีนมแล้วก็มีขนมสีชมพูแล้วก็มีน้ำผึ้ง
แล้วก็
อันนี้ไหว้ของพระพิฆเนศ
อันนี้เป็นของพระพิฆเนศเป็นผลไม้นี่ของผมก็เหมือนกันก็จริงๆของพวกเราทั้ง3คนเหมือนกันก็คือเราไปไหว้พระแม่ลักษมีก่อนแล้วก็พระพิฆเนศซึ่งของผมก็นี่จะเป็นดอกอะไรดอกบัวดอกบัวสีชมพูนะฮะแล้วก็นี่สำหรับไหว้พระพิฆเนศนะผลไม้ครับ
ผลไม้
ครับของผมก็เป็นผลไม้เหมือนกันนะผม ขนมลาดู
แล้ว
ก็
ขนมลาดู
พระแม่ลักษมีเป็น
โอ้โห
เป็นพวงมาลัยครับ
เป็นนี่ชุดใหญ่มากชุดใหญ่มาก
เพื่อความสิริมงคล
เพื่อความสิริมงคล
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go
Are you ready?
เราสักการะเสร็จแล้วนะครับผมด้านบนเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างไปสักการะท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็พระราหู
ครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ได้มาสักการะบูชานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามัน fulfill ข้างในมากๆ
ว่าการเข้าวัดเนี่ยเขาเรียกว่าวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจมันเลยทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้นต่อไปก็คงเรื่องอย่างที่เรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ถือว่าเราได้ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดูแลเราแล้วในส่วนนี้ส่วนสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอดก็ขอให้ข้างหน้าเนี่ยมันรู้เรื่องมันเลยรู้สึกว่าทำให้เราสบายใจมากขึ้น
Are you ready?
ก็สบายอกสบายใจกันไปแล้วใช่ไหมสบายใจขึ้นไหม
อิ่มอกอิ่มใจมากๆสบายใจด้วย
นานๆทีนะครับจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พึ่งทางจิตใจของพวกเรานะครับส่วนใครนะครับที่อยากมาสักการะนะครับพระแม่รัศมี พระพิฆเนศหรือว่าท้าวเวสสุวรรณพระราหูนะ มีองค์พระประธานด้วยนะหรือว่าใครอยากจะมาที่นี่นะครับก็คือวัดไผ่เงินโชตนารามนะครับผมมาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ซึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง4ทุ่ม
ครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลย
โอ้โหเปิดทุกวันเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาแบบต้องการกำลังใจหรือว่าต้องการแบบพึ่งทางใจดีๆก็มาได้นะครับผม
ใช่ recap นิดนึงจริงๆที่นี่นะครับมีความเชื่อหลายอย่างมาก อย่างตอนเมื่อกี้ที่เราไปสักการะพระแม่รัศมีก็มีให้ลูบมือด้วยให้ลูบมือลูบเท้านะครับผมลองดูนะเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนกับทำให้เราสบายใจขึ้นมา
ใช่คือผมก็ขอให้ซีรีส์รักไม่รู้ภาษาเนี่ยแบบ ดังๆปังๆ แล้วก็ขอให้อะไรนะแบบประสบความสำเร็จไปยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ
จริงๆเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ขอพรเก่งเหมือนกันนะลงไปนั่งแบบเราขอแบบนี่บอกเลยว่าพี่ขอพรไม่ธรรมดานะ
ยังไง
พี่บอกว่าขอแบบว่าให้พี่ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เคราะห์ที่เข้ามาก็จงหาย
สาธุ ผมก็ขอพรเหมือนกัน ให้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
แต่พี่ไม่ได้ขอพรแค่นั้นนะ
ครับ
ขอพรให้คนที่ให้ความรักกับเรามาเนี่ย ก็ได้ความรักจากเราไปแล้วก็มีความสุขมากๆขึ้นด้วย ซึ่งมันก็คือผลงานจากพวกเราเหมือนกันก็คือซีรีส์รักไม่รู้ภาษานั่นเอง
ฝากถึงคนดูหน่อยความรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ลอยไปแล้ว
ตอนนี้แบบเบาจะลอยแล้ว
บอลจะลอยเลยอิ่มอกอิ่มใจ
ครับก็ อยากจะฝากซีรีส์นะครับผมสุดท้ายนี้ก็พวกเราตั้งใจกันมากเลยก็อยากให้แบบทุกคนดูแล้วก็ feedback พวกเราได้ชอบไม่ชอบอะไรนะครับแต่ว่า ก็อย่างน้อยก็ไปดูหน่อย
ขอให้ support พวกเราใช่ไหม
อยากให้ support พวกเรา
ครับผมฝาก support พวกเราด้วยนะครับ
ครับ แต่ว่าก่อนจะไป
ครับ
สำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณกระเป๋านะฮะเดวี่นะฮะที่ให้พวกเรามาสะพายที่แบบนี้เลยนะครับ
รุ่นอะไรนะ Smart Casual
รุ่น casual แบบพวกเราเนี่ยเราไปแบบ casual look แบบ casual จะห้อยยาวเท่ๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะห้อยสั้นเป็นคาดอกแบบนี้จะสลับซ้ายกับขวาก็ได้หมดเลย
ที่สำคัญคือแบบแข็งแรงมากนะครับผมเท่ด้วยอีกต่างหากมี 3 สีให้เลือกนะครับผมโปรโมชั่นบอกไปแล้วเฉพาะอู่รถ closefriend เท่านั้นนะครับ
ราคา 890 บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลย
ครับผมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับอู่รถ closefriend EP ต่อไป
ครับ
เราจะไปบุกน้ำลุยไฟที่ไหนหรือว่าเราจะไปแบบทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็รอติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็ One Connection ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้